สี่เอาห้าจากช่อง
ได้ยังเป็นกระเทยแก่
กูเลิกเล่นเกมนี้
สวัสดีครับทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Welcome to my vlog คือเคยคิดจะทำอะไรอย่างนี้นานมากแล้วอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ลงมือทำสักที วันนี้มีโอกาสไปข้างนอก ก็เลย เริ่มเลย เดี๋ยววันนี้นะคะทุกคน เรานัดกับพวกอีแก่ทั้งหลายไว้ โอ๊ยแค่ขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้วอะทุกคนอีแก่มันมาถึงแล้ว ทุกคนคือชมหน้าอีแก่ทั้งหลาย ไฮ
ว่าไม่ครับต่อหารถไม่เจอดิ
ก็นึกว่าเอาแจ๊ดมา
เพราะว่าแจ็คขับไม่เป็น
นี่
นี่
นี่ไงอุ้ยแล้วเขาไปจอดไงอ่ะ นี่ไงที่จอด ไม่มีคนเขาปิดอ่ะ
เจ้า เออเนี่ยเสียบไป
ชนแก้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
เราอยู่กันที่
สี่เอาห้าอย่าลงนะ
ไปซื้อรู้เลยว่าอะไร
รู้มาจากบ้านนอก
กว่า
อันนี้คือใคร
สี่ออกประตูห้า
พี่หมวยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ พี่ลูกหมวยนะคะ
จากช่อง
จากช่องโคตร
โอ้
อันนี้คือ และอีกคนคือใครเอ่ย
สวัสดี น้องโจ้เอง จากช่องคุณโซ
อืมอืม
ได้ยินเป็นกระเทย
หิวข้าวแล้วจ้า
ทุเล่
อันนี้ดีอ่ะดิสิ่งที่คุณเคย
โอ้ยมันไม่ มันไม่ใช่น้ำแข็งก้อนเล็กเว้ย
มันไม่เหมือน
มันมามันหมดอ่ะ
ไม่ มันจะต้องเป็นน้ำแข็งก้อนเล็กด้วย เสียงมันละ
มันไม่เหมือน
หลอดมันไอ้นี่เกินอะหลอดมันพอดี
โอ้โหนะรู้ด้วยดิว่ากล้องหน้าใช้หน้าอย่างเงี้ยเหรอ ตลกเกินแล้วนะ
เขาทำไมคนอื่นเขากล้องหน้ามันแบบ
เรื่องอย่างเงี้ยได้
รูปปก ไปไหนกันต่อ
อีท
ปากแสง
ทำไมมันทำไม่ได้วะอีทที่หมวยชอบหมวยเลยโชว์ดิซื้อซี่ให้หนึ่งลิตรซื้อซี่หนึ่งลิตรเลยโชว์
ก็จะได้
ไม่มาหลอดมันไม่พอดีเว้ย
เสียงเนี่ยโอ้ยดูจน
เออมันไม่ได้
หลอดมันเป็นแหลมแหลม
แก้มตอบเลยเนี่ย ไปไต่ต่อ อีชาบู หมาล่า
อุ้ยจมูกเป็นแท่งใสค่ะทุกคน
เจ้าผมธรรมชาติเหรอ
ดูในธรรมชาติอ่ะดู
อุ้ยเรื่องแสง
อุ้ยกลัว
ไปไหนต่อ
อีสมารุแอชาบูหม่าล่าเนื้อ
อุ้ย
อยากกินนะเนี่ยในชาบูหม่าล่า ขนมจีนแกงเขียวหวานขนมจีนแกงเขียวหวาน
แกนี่ก็เอาขวดน้ำออกมาเซแล้วรถกูมันไม่มีไอเนี่ย
ช่องน้อยไหมปะช่องน้อยแต่พอตัว มันช่องน้อยแต่พอตัวเกินอ่ะ
เออ มันช่องน้อย
เฮ้ย ขอไปบ้างได้ปะไปขับเลนอื่นดิวะมาขับเลนแต่เลนซ้าย ดูดิ รถที่บ่อยดังทุกอย่างจะเป็นสิ่งแก อุ้ยต้อง
อุ๊ยแล้วเป็นเสียงแกด้วยซ้ำอะ
เสียงแก
กลับรถตรงนี้จ้าคุณพี่
ขับรถ ยูเทิร์น
ระวังเลยเนาะ
ชอบคำว่ายูเทิร์นเหมือนอยาก return กับใครสักคนเลย
โอ้ยโอเค
ก็คือโดนลิขสิทธิ์นะ จะบอกให้
มีคิวหรือเปล่า อุ้ยชากิระชาชากิตะกี้ชากิระกะปะ
ชากาลิกี้
แล้วชากิระกะคือ
ชา
ดีแล้วที่กูไม่รู้จักอ่ะเออกูจะบอก
ใช่
โอ้ยแย่หาเขาไม่รู้มันตัดออกเลย
ไม่ต้องตัดค่ะ
ดูพีเอ็มดิ
ตัดลงไปเลยหมอก
นี่มันอยู่ในนี้นี่ร้านอะอยู่ในแอปฟิวเนี่ย
ใช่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 ร้าน
เอา
แล้วร้านนี้อร่อยไหม
ถึงแล้ว
ไม่รู้ไม่เคยกินเหมือนกัน
อุ้ยมีอุ้ย
นู่นปะข้างในปะ
อุ้ยอุ้ยเส้นจังเส้นจังกลัวจังเลย
อ๋อ
ข้างในปะ
ไม่รู้ว่า
หรือนี้
อันนี้ข้างใน
นู่นนู่นนู่นข้างในนู่นไง
อ๋อร้านนี้คือ
อันนี้อะไรอ่ะพระแม่จิต
ร้านนวด
เอ้ย มันต้องจอดรถตรงนี้ปะเราค่อยเดินเข้าไป
เออเห็น parking เมื่อกี้
เฮ้ย นี่มันสามวันสองคืนคุณพี่
ก็ใช่ไงมันอยู่ในนี้ไง
อ๋อเหรอ อ๋อนี่ไง
นี่ไง
จอดตรงนี้ได้ไม่ต้องเดินไป ไม่ต้องไปจอดตรงนู้น ปิดเหรอ
ฮะ
อ๋อเปิดสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงของวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ปิดแล้ว
หิวหิวหิว
ถึงตีสอง
หิวจะแดกหัวเพื่อนแล้วค่ะ
วี อีเบปซี่ธรรมดา
Thank you
Thank you
อืมนี่ไงทุกคนเราอยู่ที่ร้าน หม่าล่าเนื้อ มาแล้วมาแล้วโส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 ชาบูออร่านี่คือใบอะไรอ่ะ
มันคือใบนี่ป่วยเล้ง ไม่รู้เห็นชื่อ
ถั่วเหลืองกิมโม
คือคือป่วยเล้ง
ไม่ใช่ มันคือกวางตุ้ง
กวางตุ้งมันเหมือนไอ้นี่ผักบุ้ง
นี่มันคือกวางตุ้งจ้ะอะไรนะ
ถ้าเรากินซ้อนจานเราจะมีผัวหลายคน
อันนี้เขาเอามาให้เหรอ หรือว่า
ทานนี้น่ากินทานนี้น่ากินเลย
ตอนนี้จ้ากินจังเลยค่ะเส้นจัง
อือ
อะไรก็เนี่ยเอามึงก็เอานี้ออกนี่แล้วก็ซ้อน
นะ
เนี่ยเอานี้หยิบแบบแล้วก็จุดไปอันนี้เขาเขา
สอนจะพูดหลายๆคน
เขาเอามาให้
จบคนดูมันไม่มีหรอกไอ้ที่
เออจริง
กูเอามาให้ฮะ
ใส่ทำไมอะผักชีอะไม่รู้หรอกว่ากูไม่กินผัก
น้องชายไม่มาหรอ เอามึงไปตักใหม่สิมึงเป็นมึง
เดี๋ยวเขียนให้เอามาอย่างละสิบ
เบคอนมาเหรอ
เมื่อกี้มันมาปะสามพันสไลด์อะ
มาน่าจะหมดไปแล้ว
อ๋ออันนี้มันหมูหมักปะ
เอาเบคอน เบคอนสไลด์
เอาเท่าไหร่
กินปะเบคอนอะเบคอนสไลด์
สอง
เออสามสองสาม
สาม เมื่อกี้เนื้ออะไรมันมาบ้างวะริบอายแน่เลยอะริบอายสองก็ได้
เขาบอกว่าฉันจะไปถามเจ้าตัวมาแล้วเขาบอกว่ากดสุ่มตี้ไปแล้วที่บ้านฉันก็ไปทำธุระเวลานั้นพอดี
อ้าว
เหมือนกูที่กูเป็นแน่เลยอะ
พี่คะ
อ๋อมันก็เวลาเล่นเกม
งานใครที่ชอบดราม่า
เวลาเล่นเกมอะไรมันก็อุบิเหตุได้นะ
กูชาเพราะอะไร
อีกเองนี่ไง
พริกหม่าล่ากินไก่ปะ
กัดลิ้นตัวเอง
แล้วอ้าปากมาเลือดไหลแบบ
อร่อยปะ
กินเลย
ชาเขาตีกูเมื่อกี้โทษทีแต่
เอาเราเอามาม่าไปคืนได้ปะ
เออ ได้ไหม
ยังไม่แกะพูดได้ดิ
ยังไม่ได้แกะเลย
กินปะ
อืม
กินแค่ผักอะ
อันนี้คืออะไรเนื้อเหรอ
เบคอน
ฮะไม่ใช่อันนี้
อันนี้เนื้อจานดำ
ก็สั่งเนื้อไปสองอัน เหมือนกันนะ แต่
ซอยจุ
ให้หมวยกลับไปสระผมปะ
อาบน้ำจะอาบหรือเปล่า
อาบดิวันนี้ไม่ได้อาบแล้ว
อ้าวทำไมเสียเวลาเล่นเกม
นี่ก่อนก่อนกินโจ้ไม่ได้จะบอกทุกคน
ว่า ว่า
พร้อมยังเว้ยแบบนึงดูไม่รอด
ว่าอะไรแก กูเลิกเล่นเกมนี้
หนูขอโทษที่หนูตีสองคน
เปิดตอนกี่โมง
ตีสอง
เฮียมาก
ดูกูอยู่แต่มึงกูแบบกูก็อยากได้ชุดบ้างอะบางที
เลิกเล่นดิปะ
เว้ย อยากได้หรอ
ปืนแมวเหมียว
ได้หรออืม
ไม่เป็นไร ให้มันเปลี่ยนให้ก็ได้ เราเอาชุดเนาะ
เออเราเอาชุด เดี๋ยวตาต่อไปจะเป็นของเราเป็น
ที่เจ็ดร้อยกล่อง
เป็นชุดทุกคนฟังไว้นะโจของฉัน
ของใคร
โจมันได้อันนี้
มึง
แต่ของฉันจะเป็นชุดแดง เฟอร์เรียเหรอเฟอร์เรียปะวะ
แต่เป็นเหลี่ยมริ้วเหลี่ยมริ้ว
ไม่เอา ถ้าได้อันนั้นนะ
มึงดูกูมันได้ชุดอ่ะคือดีใจก็ดีแต่กูก็อยากได้ชุดบ้างอ่ะ
อยากได้ปืนแมวเหมียวอ่ะ
โจได้แล้วอร่อย คอนเทนต์เห็นไหมอร่อย
คำใหญ่ไปปะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อืมไม่ชอบเหมือนหงไทยอ่ะ
ฮะ
หงจองลองดูเออมึงเหมือนเล่าเลยกินเหล้าได้เลยนะ
กินไม่ได้
จริงๆลองดู
ไม่กินเหล้า
ลองดูดิก็คือซากอารยธรรมอิ่มอ่ะ
อิ่มมาก
แก่นี่
กลับบ้านไปเล่นเกมกันเถอะทุกคน
จริงถึงอากาศแล้ว
ที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
คลิปนี้ถ่ายวันที่ยี่สิบหก
เดี๋ยวลงช้าเขาก็รู้เลย
เออ ลงอีกทีก็คือยี่สิบหกปีหน้า
ปีหน้า
มกราปีหน้า
แต่คือวันนี้ไม่ได้พูดอะไรเลยด้วยซ้ำ
เจอกันที่นารากะ
Vlog ครั้งแรกค่ะทุกคน
และครั้งสุดท้าย
ไหนครับสุดท้าย
ถ้าใครได้ดูก็คือฝากดูด้วยนะ เพราะว่าอาจจะไม่มีอีกแล้ว
ไปตามต่อได้ที่ไลฟ์
ทุกวัน
จันทร์ถึง
วันไหนไม่รู้วันไหนอยากไลฟ์ก็ไลฟ์วันไหนไม่ไลฟ์ก็ไม่ไลฟ์ขึ้นปะ
เสาร์
อีโจรถมึงไม่มีเบรกมือไง
นี่เหรอ
ได้ใช่เลย bye bye ทุกค
เจอกันจ้า
น